ไฮไฮฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะกระชับหน้าท้องไม่ซิทอัพนะคะ มาเริ่มนั่ง ซ้ายอยู่ด้านในขวาอยู่ด้านนอกนะคะ หลับตาลงเรามาปรับลมหายใจกันสักครู่ก่อนจะเริ่มฝึกนะคะ หายใจเข้าให้รู้สึกว่าหน้าอกขยาย หน้าท้องพองขึ้นช้าๆหายใจออก หน้าท้องลดลงหน้าอกลดตามค่ะ หายใจเข้า อกขยาย ท้องพอง หายใจออกค่ะ ท้องลดลงหน้าอกลดลง อีกสามรอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้า ท้องพอง หายใจออก ท้องแฟบ เข้าพอง ออกแฟบ รอบสุดท้ายค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆลืมตานะคะกระพริบตาถี่ๆปรับโฟกัสสายตาสักครู่ค่ะ ทีนี้ยืดแขนส่งขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างท่าไว้สักครู่ เก็บคางชิดอกด้วยนะคะ ทางนี้ได้ทั้งคอได้ทั้งบ่าไหล่ หายใจออกลดมือลงค่ะ มือขวาจับที่หัวเข่าซ้าย แล้วบิดลำตัว มือซ้ายวางข้าง ค้ำไว้ด้านหลังค่ะ บิดมองข้ามหัวไหล่ซ้ายนะคะ สลับข้างค่ะ หายใจออกค่ะ เปลี่ยนข้างมือซ้ายจับหัวเข่าขวาค่ะ บิดมองข้ามหัวไหล่ซ้าย เอ้ยหัวไหล่ขวาค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ มือวางไว้ด้านหลังค่ะ ปลายนิ้วมือหันมาด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าแล้วยกสะโพกขึ้น หายใจออกลดลงค่ะ ยืดลำตัวไปด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูเดี๋ยว แล้วค่อยๆไต่มือไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกอยู่ในท่าโต๊ะค่ะ กางนิ้วมือ ข้อมือตรงกับหัวไหล่นะคะ หัวเข่าตรงกับสะโพก หายใจเข้าหย่อนหน้าท้องเชิดหน้าขึ้น หายใจออก โก่งหลัง ดึงทุกอย่างขึ้นหาเพดาน เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้ หมุนฝ่ามือเข้าหาลำตัวค่ะ กางนิ้วมือให้กว้างๆนะคะ หายใจออกแล้วค่อยๆถอยสะโพกลงไปนั่งช้าๆค่ะ การยืดข้อมือนะคะ เอาเท่าที่ตึงนะคะ อย่าให้รู้สึกเจ็บนะคะ แล้วกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆนะคะ ใครมีปัญหาข้อมือท่านี้ ข้ามไปนะคะ แล้วคว่ำฝ่ามือ หันฝ่ามือออกด้านข้างค่ะ แล้วโน้มตัวไปด้านหน้าค่ะ หายใจไว้นะคะ งอศอกเล็กน้อยได้นะคะ หายใจออกคลายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ขยับเข่าเข้ามาชิดหากันค่ะ หายใจเข้ายืดขาขวาไปด้านหลังค่ะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง หายใจเข้า หายใจออก เก็บเข่าเข้าหา คางค่ะ หายใจเข้ายืด ทำห้ารอบนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก สุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เกร็งหน้าท้องค่ะ ค้างท่าไว้สักครู่ค่ะ ใช้มือดันพื้นสูงสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ อ่ะ ส่งขาขวาไปด้านหลังแล้วส่งแขนซ้ายไปด้านหน้าเกร็งหน้าท้องค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วส่งขาขวาขึ้นหาเพดานแล้วเอื้อมมือไปจับปลายเท้าขวาค่ะ ตามองไปที่จุดใดจุดหนึ่งหาจุด balance นะคะ แล้วเตะขาขึ้นหาเพดาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกคลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ต่อไปเราจะทำข้างซ้ายค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปที่มือซ้ายค่ะ หายใจเข้า ยกขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ หายใจออกงอเข่า มาแตะปลายจมูกค่ะ นับหนึ่ง เข้ายืด ออก แตะปลายจมูกนับสอง เข้ายืด ออก เข้า ออก เข้า รอบสุดท้ายนะคะ หายใจออกค้างไว้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยืดขาซ้ายไปด้านหลังอีกค่ะ ค่อยๆยกแขนขวาลอยขึ้นมาค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอื้อมมือไปจับข้อเท้าด้านหลังค่ะ หายใจเข้าแล้วยืดอก ยืดเท้าขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ หายใจออกคลายค่ะ ลดมือลงลดเท้าลงลง เข่าค่ะแล้วนั่งลงทับส้นเท้าอยู่ในท่า เด็กค่ะ ยืดแขนพยุงมือเป็นรูปถ้วยค่ะวางหน้าผากลงที่พื้นค่ะ สักสามรอบลมหายใจนะคะ เข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ อยู่ในท่าโต๊ะค่ะขยายเข่าออกเท่ากันกับช่วงสะโพกค่ะตั้งปลายเท้าแล้วดันสะโพกขึ้นค่ะทิ้งศีรษะลง อยู่ในท่า downward facing dog ส่งสะโพกขึ้นหาเพดานดันส้นเท้าแตะติดพื้นนะคะ กดหัวไหล่ห่างหู ค้างไว้สักครู่หนึ่งเรายืดเส้นใต้ขากันสักครู่นะคะ หนึ่งหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆสอง เข้า ออกสาม เข้า ออกสี่ เข้า ออกห้า ขยับเท้ามาชิดกันค่ะ หายใจเข้าส่งขาขวาขึ้นด้านบน หายใจออกโล้ลำตัวให้หัวเข่าขวาแตะหัวไหล่ขวาค่ะ แตะข้อมือขวาแตะข้อมือซ้ายและหัวไหล่ซ้าย กลับค่ะ หนึ่งรอบแล้วนะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกค่ะแตะไหล่ขวาแตะข้อมือขวา แตะ ข้อมือซ้าย แตะไหล่ซ้าย แล้วยืดค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ไหล่ขวา ข้อมือขวา ไหล่ซ้าย ข้อมือซ้าย ยืดค่ะ ขาจะสั่นๆหน่อยนะจ๊ะ อยู่กับจอยนะ ไหล่ขวา ข้อมือขวา ข้อมือซ้าย ไหล่ซ้าย ยืดค่ะ รอบสุดท้ายค่ะ ไหล่ขวา ข้อมือขวา ไหล่ซ้าย ข้อมือซ้าย กลับขึ้นมาค่ะ อยู่ในท่า downward facing dog เท้าชิดกันค่ะ วางหัวเข่าลง วางข้อศอกลงค่ะ แล้วยกเข่าลอยค่ะ อยู่ในท่าแพลงค่ะ หนึ่ง สอง สะโพกไม่โด่งนะคะ แพลงนะคะ สาม สี่ ห้าค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วาง หัวเข่าลงค่ะ วางมือกลับมาค่ะ ยกสะโพกลอย downward facing dog ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำข้างซ้ายนะคะ ห้ารอบเหมือนกันนะคะ หายใจเข้าส่งเท้าซ้ายขึ้นหัวกระดาษ แตะไปที่หัวไหล่ หัวเข่าซ้ายอยู่ที่หัว ข้อมือซ้าย หัวไหล่ซ้าย ข้อมือขวา หัวไหล่ขวา ยืด หายใจเข้านับสอง ข้อมือซ้าย ไหล่ขวา ข้อมือขวา สาม ข้อมือขวา ไหล่ขวา นับสี่ ไหล่ซ้าย ข้อมือซ้าย ข้อมือขวา ไหล่ขวา นับห้า หายใจออกค่ะ ลดตัวลงมาค่ะ วางเข่า วางศอกค่ะ แล้วยืดเท้าไปด้านหลังค่ะ ยกสะโพกลงมาสู่ท่าแพลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แพลงค่ะ แต่ว่าเราจะทำแพลงแบบวางศอก อย่าให้หลังแอนนะคะ สาม สอง และหนึ่ง วาง เข่าลง นั่งลงทับส้นเท้าสามรอบลมหายใจ หนึ่ง หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาวสอง หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาวสาม มาทำ side plank นะคะ วางศอกขวาลง เท้าไม่ต้องเป็นแนวเดียวกันนะคะ เท้าวางคู่กันไว้แบบนี้ แล้วเอามือค้ำสะเอวไว้หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่และห้าคลายค่ะวางสะโพกลง สลับด้านนะคะ forearm plank นะคะเดี๋ยวจะทำอีกข้างให้ดูดีกว่า ขออนุญาตขยับ ด้านนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะได้หันสะโพกให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะเห็นไม่ชัดนะคะเอามือขวาจับไว้ที่เอว อย่าลืมเท้าขนานกันไว้นะคะไม่วาง ไม่วางขนานกันแบบนี้นะเท้าวาง ต่อกันแบบนี้นะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น หนึ่ง สอง เปิดอกขึ้น สาม สี่ ห้า คลายค่ะ สั่นไปทั้งตัว เดี๋ยวเราจะทำอีกอย่างละครั้งนะคะ ศอกและหัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ พยายาม ส่งสะโพกขึ้นให้สูงที่สุดเท่าที่ได้นะคะ ยกสะโพกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามองไปด้านหน้าหรือมองไปที่เพดานนะคะไม่มองที่มือนะคะห้าค่ะ วางลงค่ะ สลับด้าน ขออนุญาตหันสะโพกให้ดูหนึ่งครั้งเนาะ ศอกซ้ายอยู่ในแนวเดียวกันกับหัวไหล่ หยุดเกร็ง เท้าอยู่ในแนวเดียวกันไว้ มือขวาจับที่เอว หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างซ้าย สั่นกว่าข้างขวา เรื่องปกติจ้ะทุกคน ทีนี้ไปต่อนะคะนอนหงายนะคะ เมื่อกี้เราเกร็งกล้ามเนื้อท้องบริหารกล้ามเนื้อท้องกันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม คลายนะคะ วางมือสองข้างข้างลำตัวหายใจเข้ายกขาสองข้างขึ้นค่ะ แล้วพับลง ให้หัวเข่าตรงกันกับสะโพกนะคะ ไม่ดึงเข้ามาหาแบบนี้มันจะง่ายไปนะคะให้อยู่ตรงกลางเนาะ หายใจเข้าขึ้นหายใจออกลง เข้า ออก ยืนเกร็งหน้าท้องนะคะ รอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้ายืดเกร็งเท้าด้วยนะคะหายใจออก แล้วเราจะ ไขว้ขาลงนะคะ ไขว้ขาแบบนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงค่ะ พร้อมแล้วขึ้นค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้ากลับลงมาค่ะ เข้า หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า ลงค่ะสามแล้วนะ ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงค่ะสี่แล้วนะ รอบสุดท้ายค่ะขึ้น หนึ่ง สองสามสี่ ห้า ลงค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ ทีนี้ เราจะส่งขาขึ้นแล้วเรา ค่อยๆส่งขาขึ้นใกล้หาพื้นนะคะแล้วหนึ่งแล้วค่อยขาค่ะ แล้วขึ้นค่ะ หนึ่ง ลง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 แล้วค่อยค่ะ ขึ้นค่ะ สองสั่นหน่อยนะอย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะลงค่ะ ค่อยค่ะ ขึ้น สาม ลง ค่อย สี่ ลงไขว้ค่ะ ห้า หักเข่าชิดอกค่ะ เหมือนจะง่ายนะแค่นี้ก็หอบแฮกๆแล้วนะคะทุกคนยังอยู่กับใจไหมเอ่ย ก่อนค่ะ ชิดอกพักสักครู่ ดึงเข่าเข้ามาหาลำตัวให้ได้มากที่สุดนะคะ ทีนี้วางเข่าไอ้วางเท้าลงค่ะ แล้ว ขยับปลายเท้า เข้าหาสะโพกให้ได้มากที่สุดค่ะ วางมือข้างลำตัวหายใจเข้าเราจะยกสะโพกขึ้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกสะโพกขึ้นค่ะ ยกจากสะโพก หลังบนหลังกลางหลังล่างยกขึ้น หายใจออกวางลง ขึ้นยังไงลงอย่างนั้นนะคะ ถ้าวางมือข้างปลายเท้าแล้วรู้สึกว่ายังไม่ตึงมากพอเอามือแตะที่ข้อเท้าแล้วยกขึ้นใหม่ได้นะคะหายใจเข้ายกขึ้นค่ะ ค่อยดันสะโพกขึ้นหาเพดานดันหน้าอกขึ้นหาเพดานค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆวางค่ะ วางจากหลังบนหลังกลางหลังล่างแล้วค่อยวางสะโพกนะคะ ขึ้นยังไงลงอย่างนั้นค่อยๆสโลว์นะคะอย่ารวดเร็วเกินไปเดี๋ยวจะ เจ็บได้นะคะแล้วกางขาออกเข้ากันกับแมทเอามือวางข้างลำตัวค่ะ ขยับ ผ่อนคลายสักครู่ แล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมา เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าท่าในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ช่วยให้กระชับหน้าท้องได้นะคะ ใครที่อยากจะได้ซิกแพคก็ฝึกซีรีส์ในวันนี้ติดกันสัก สามวันต่อหนึ่งสัปดาห์ลองดูนะคะรับรองว่า ร่องสิบเอ็ดจะเริ่มมาค่ะใครได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาแจ้งใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมกันบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ